สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล หวยนางฟ้างวดวันที่ 1 ธันวาคม ให้เลขเด่น 0 1 2 5 6 7 เลขชุดคู่โต๊ดบนล่าง 505152 606162 707172 อาจารย์โกยบ้านไร่งวดวันที่ 1 ธันวาคม ให้เลขเด่นบน 4 3 ชุด 2 ตัว 4 5 4 7 4 8 4 9 3 5 3 7 3 8 3 9 ชุด 3 ตัว 3 4 7 3 4 8 ล่างให้เด่น 5 กับ 8 ชุด 2 ตัวล่าง 5 1 5 3 7 3 7 8 8 1 8 3 8 7 9 3 ในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน เลขเด่นล่าง 5 เข้าหลัก 10 ล่าง แมงปอ งวดวันที่ 1 ธันวาคม ให้เลขชุด 3 ตัวบน 1 3 7 1 4 7 1 4 8 7 1 5 7 0 5 8 0 5 4 7 9 เลขชุด 2 ตัวบนล่าง 3 7 4 7 4 8 0 5 1 5 1 4 1 7 1 8 7 9 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ